สวัสดีค่ะ หลายท่านคงได้ยินเรื่องราวหรือเรื่องเล่าของหิ่งห้อย ซึ่งพวกเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวตลาดน้ำริมเขื่อนแม่น้ำตาปีกับผู้ปกครอง และได้เห็นโปสเตอร์ประกาศเชิญชวนท่องเที่ยวคลองร้อยสาย ชมหิ่งห้อย ทำให้เกิดความสนใจและอยากศึกษาเรื่องของหิ่งห้อย เนื่องจากมีความประทับใจในแสงที่ส่องออกมาจากตัวของมันเอง ซึ่งแมลงชนิดอื่นๆไม่มี จึงได้นำเรื่องนี้มาตั้งประเด็นคำถามกับเพื่อนๆ และคุณครูในสายชั้นเรียน และตกลงจัดทำโครงงานเรื่องแมลงน้อยมหัศจรรย์ค่ะ จากการศึกษาช่วงเช้าเริ่มขึ้น โดยนั่งเรือหางยาวจากท่าน้ำที่ทำการกำนันจรัญญาศรีรักษ์ เรือหางยาวบรรทุกคนได้ลำละ สิบถึงสิบห้า คน เพื่อความปลอดภัยทุกคนต้องสวมเสื้อชูชีพ ระหว่างล่องเรือก็ได้ศึกษาระบบนิเวศ ริมคลองบางใบไม้ วิถีชีวิตของชุมชนบางใบไม้ จุดแรกที่ศึกษาสวนลุงสง เจ้าของสวนได้บรรยายเกี่ยวกับผลผลิตของมะพร้าว ซึ่งคนในชุมชนปลูกทุกบ้าน ทำให้มะพร้าวมีจำนวนมาก ชาวบ้านจึงคิดหาวิธีนำมะพร้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว เช่น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สบู่ น้ำยาล้างจาน และกลายเป็นอาชีพเสริม งานโอท็อปของชุมชน และสวนกาบมะพร้าวนำมาปลูกต้นไม้
ว่าจะทำอย่างไร จะได้เพิ่มมูลค่าของมะพร้าวนะของการท่องเที่ยวด้วยก็ได้ ได้มี
เดี๋ยวผมฉัน
อ่าครับ ก็ไม่ต้องอุ่นน้ำร้อนแล้วถ้าไม่มันไม่แยกตัวดีก็อุ่นน้ำร้อนก็ขวดละประมาณหกสิบบาท นะแต่ถ้าขายเป็นลิตรก็ต้อง แชมพูสระผมนะครับ
ได้ได้
สมุนไพรต่างๆ ทางโรงพยาบาลเขาใช้กับผู้เป็นเบาหวานที่เป็นแผล
แล้วก็มันมันให้
นี่กินได้นะลูก
บอกกันนะ
ได้ครับได้
ดูเรื่อง เออ นี่มาแสดงว่านี่ก็ต้องมีอีกตัวนี่มาจากพืชเหมือนกัน
สอบถามได้ครับ แต่มันก็จะมีกด กดกดให้มันดูดน้ำเข้าไปให้มันชุ่มเสร็จแล้วก็ แหวกเอาไม้จิ้มฟันเนี่ย ผมเป็นก้อนๆเนี่ย ยัดลงไปในนั้น
จุดที่สองที่ศึกษา ศูนย์แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากต้นจาก เจ้าของสวนได้บรรยายเกี่ยวกับการนำผลผลิตจากต้นจาก ซึ่งมีอยู่จำนวนมากตามริมคลองบางใบไม้ ได้นำผลิตผลของต้นจากมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ใบนำมาตากแห้งเป็นมวนใบยาสูบ ใบสดนำมาเย็บเป็นตับจากมุงหลังคา ห่อขนมจาก ผลจากนำมารับประทานสด หรือทำลูกจากลอยแก้ว ลูกจากเชื่อมแห้ง ส่วนน้ำหวานที่ได้จากงวงจาก นำมารับประทานเป็นน้ำตาลสด นำมาเคี่ยวเป็นน้ำตาลจาก นอกจากนั้นนำมาหมักเป็นน้ำส้มจาก หลังจากศึกษาช่วงเช้า ต่อด้วยช่วงเย็น ลงเรือหางยาวริมเขื่อนแม่น้ำตาปี เพื่อศึกษาหิ่งห้อย โดยล่องเรือริมฝั่งแม่น้ำตาปี เข้าสู่คลองในบาง รอจนมืดเพื่อจะได้มองเห็นหิ่งห้อยได้อย่างชัดเจน พบเห็นหิ่งห้อยจำนวนมากเกาะอยู่ที่ต้นลำพู มองเห็นแสงระยิบระยับเต็มต้นลำพู หลังจากกลับจากการศึกษาเรื่องหิ่งห้อย ทำให้มีความรู้ เกิดแนวคิด จึงได้สรุปความรู้เรื่องหิ่งห้อย และแนวทางการอนุรักษ์ ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่สู่สาธารณชน โดยใช้เวทีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ตลาดน้ำริมเขื่อนแม่น้ำตาปี
Good afternoon, ladies and gentlemen. I come from Anuban Surat Thani School. Today, I'm glad to present to you about the amazing firefly. The amazing firefly, the objective of this duty is to examine the principal characteristics, habitats, and the life cycles of these remarkable insects. One. How amazing is the firefly? Two. How about its life cycle? Well, it is an insect, so it is egg, larvae, then adult. One of its favorite habitats is the cork tree or Praya Palazzo. The larvae like to live under the ground or under the bark of this tree. Three. How is it the firefly is able to light up itself, giving a wonderful show? Even the eggs can glow. Well, the firefly belongs to the Lampyridae family of beetles, and they produce a chemical reaction in the bodies which reacts with oxygen to produce the light. Four. Firefly are amazing at night. When they do their show, the reason they light themselves up is simple. It is a boy-girl thing. They are saying, here I am, am I good looking or not? Five. Firefly are often from the water. The good thing is that they still have a healthy environment in which to live. This is as essential as the eggs. Can take three to four weeks to hatch.
Six. Many of these wonderful insects can be found at บางใบไม้เมืองสุราษฎร์ธานี There are big attraction for bird times and forest visitors. We must protect them and the place where they live. Welcome to Thailand and especially my province of Surat Thani. Thank you for listening and goodbye.
ประจำตลาดน้ำ